Every time I step up in the building, everybody hands go up. And they stay there, and they say yeah, and they stay there. 'Cause all I do is
เห็นยังคะ
if you going in, put your hands in
เออไม่เคยเห็นนะเนี่ย ดูเดี๋ยวคอนเสิร์ตนี้ e แพ็กอีกอะ จริงเหรอ ไม่ชอบแบบนี้เราชอบแบบไหนฝ่าเท้าแบบไหนเอาให้นั่งเหรอ แบบนี้เหรอ แบบนี้เหรอ อ่ะ เห็นยัง โอเค เห็นนะ แบบนี้ใช่หรือเปล่า ฝ่าเท้าข้างหน้าใช่ไหม อ่ะแคปแคปเร็วๆเห็นข้างล่างปะเนี่ย วีวีโนแม่เดี๋ยว อ่ะพอยัง ไม่ได้แม่กู ทำขาด้วย เอ็มทำไงวะ ทำไงอะพี่ขาด้วยเอ็ม เอ เดี๋ยวนะสวยขำ